ก็วันนี้จะมาทำท่อนะครับ แบบใหม่อีกแล้ว นะครับ อันนี้เขา เจาะรูมานะครับ เจาะรูมาแล้วทีนี้เสียงมันออกแม่นๆนะครับ ผมก็เลยเห็น ท่อนะครับที่จากร้านเศษนี่แหละ ผมก็เลยมาตัดตรงปากฉลามมันออกนะครับ ว่าจะมาต่อตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ว่าจะต่อกันเนี่ย ต่อตรงที่รูมันออกมา ต่อใส่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะ ปากฉลามตัวนี้นะผมก็จะหักขึ้นมาเนี่ย นะครับไม่รู้ว่ามันจะออกมาเสียงแบบไหนเหมือนกัน แต่มันก็จะเป็นโค้งๆนี่นะครับ โดยรวมนะครับ ก็ ลองฟังเสียงดูนะครับ ว่ามันจะเสียงนุ่มหรือเสียงแหลม หลังจาก เรารื้อเครื่องเห็นทดสอบซิ่งท่อซิ่ง ที่เขาเจาะรูนะครับ เจาะรูทะลุนี้แล้วเนาะ นะเห็นไหม เขาเจาะรูเป็นแบบนี้แล้ว ผมก็ได้มาต่อไปเลยนะครับ ต่อแล้วก็โค้ง โค้งตามมันเนี่ยนะโค้งไปแล้วก็โค้งขึ้นมานะครับ มันเหมือนอะไรเนี่ย ถ้าดูถ้าดูฝั่งนี้ก็เป็น ไม่รู้ว่าดูเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ไปอย่างนี้นะ ถ้าเราใส่ไปแล้วมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงมันออกแบนๆหรือไม่แบนนี่ผมคิดว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกับปลายท่อด้วยนะครับ ตัวนี้ปลายท่อออกกลมนะครับ แต่มันออกทรงไหนก็เดี๋ยวลุ้นกันครับ เราเอาตัวเดิมนี่แหละ ทดลองมันนะครับ ก็มีเพื่อนทักมาถามนะครับทำขายไหมนะครับ ผมไม่ได้ทำขายเด้อเนาะ ผมไม่ทำขายครับ เพราะว่า ผมกลัวทำไปแล้วไม่มีใครซื้อครับ เชื่อมก็ไม่สวยนะครับ เชื่อมก็ไม่สวย แต่ว่า ก็ทำทดสอบนะครับ ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปทำ ลองดูนะครับ ว่า เออแนวนี้ประมาณนี้นะครับ ไอ้ท่อนี่ก็ได้มาจากร้านเศษนะครับ ร้านเศษ มันเป็นโค้งๆมาแล้วก็ ก็มาตัดเอานะครับ ตัดตัดโค้งใส่เอานะครับ ไม่ได้ดัดนะ ไม่ได้ไปจ้างเขาดัดทำอะไรเลย แล้วก็เชื่อมเอาเฉย ก็ทำแนวเสียงมันดูนะครับ มันอาจจะดีหรือไม่ดีนี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ สามารถเอาน็อตตัวนี้เลยได้นะ น็อตเก่ามันนี่แหละ ท่อน่าจะใส่กันได้นะตัวนี้ น้ำมัน น่าจะเติมน้ำมันสองทีเยอะเลย ล้นเลย ได้ไหม เดี๋ยวค่อยดูแนวมันเนาะถ้าทำเสร็จนะ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะออกทุ้มนะครับ ถ้าเราทำปลายท่อมันแบนมันจะออกเสียงแปรๆแมบๆเหมือนคนเป็นบัตรนะครับ แต่ถ้าทำกลมๆผมว่าน่าจะออกทุ้มๆนะ ก็ที่ผมทำแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องทำหน้าแปลนนะครับ ทำหน้าแปลนใส่ ตรงคอท่อไอเสียออก ก็เชื่อมอย่างนี้เอาเลยนะครับ ไม่ต้องเราไปทำหน้าแปลนยุ่งยาก อย่าเอาผมไปเปรียบกับค่ายอื่นนะครับผมก็ทำ ทดสอบเล่นของผมไปอย่างนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหม เวลามันตั้ง เวลามันตั้งตรงนี้ก็ ไม่ชนนะ ชนไหม ไม่ชนไม่ชนไม่ชนเกือบชนครับ เกือบโดนพื้นนะเพราะดีมันติดไอ้ มันมันติดอะไรก่อนอ่ะมัน มันไม่ชนครับไม่ชน เสียงก็แนวนี้ ถ้าถ้าถ้ามองฝั่งนี้นะถ้ามองไปอย่างนี้มันก็จะออกมา มันก็จะออกแต่แนวนี้นะครับผม นะ มันก็จะออกเป็นเหลี่ยมนะ ถ้ามองตรงนี้มันก็จะออกเป็น เป็นแนวนี้นะ ก็ไม่รู้มันจะเกะกะไหมนะครับ ท่อตัวนี้ก็ออกทุ้มนะครับไม่แหลม ออกทุ้ม เด้งแรงๆมันจะออกไม่แบนมันออกเสียงทุ้มๆผมว่าท่อตัวนี้มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับ ปากตัวนี้นะครับปากตัวนี้ก็เกือบนิ้วหนึ่งนะครับน่าจะเจ็ดหุ่น ต่อตรงออกมาเลยนะครับต่อตรงมายิงมานี่มาโค้งนิดนิดนึง แล้วก็ออกตรงนี้นะครับ ก็เสียงก็ไม่แบนนะครับไม่แบน สำหรับใครที่ อยากลองทำดูก็ลองทำนะครับเสียดาย นะครับตอนแรกผมเล็งแนวนี้นะแนวมันเอียงตัวนี้ผมก็เลยเอียงตามมัน ท่อมันก็เลยออกมาเอียงเลยถ้าผมหักขึ้นอีกนิดนึงนะครับมันก็จะได้แนวแนวไม่เอียงอย่างนี้นะ ก็ทำไม่ยากนะครับหาท่อมาต่อลงตรงนี้เลยนะครับ ต่อลงตัวนี้แล้วก็ยิงออกมาเนี่ย ก็ ตอนแรกกะว่านะครับว่าจะบิดเบียดขึ้นมาใกล้ๆแล้วแต่ว่าเวลาสตาร์ทมือนะครับ เวลาสตาร์ทมือสตาร์ทอะไรกลัวมือไปโดนไปอะไรก็เลยทำห่างนะ ก็จะได้แนวทรงนี้นะครับ เสียงก็ โอเคครับไม่แหลมนะครับไม่แหลมกับไม่ทุ้มนะครับไม่แหลมไม่ทุ้มมาก ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่หนวกหูเหมือน ตอนแรกๆนะครับ ตอนแรกๆถ้าโล่งไปในหนวกหูอันนี้แต่ว่าถ้ามันมีหม้อเดิมมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต่อท่อออกมาเนี่ยเสียงมันก็จะเปลี่ยนจากแหลมนะครับจากแป้นๆมาเป็นป้นๆนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ